ค่ะสำหรับอีกสักครู่หนึ่งนะคะตั้งแต่เวลา ประมาณ สิบหกนาฬิกาเราจะมีรอบตัดสินดีไซเนอร์นะคะในการ Inspire by Punita เป็นรอบตัดสิน ซึ่งจะได้ดีไซเนอร์เป็นดีไซเนอร์ที่จะเดินทางไปแสดงผลงานร่วมกับพูลิต้าและลูกๆที่ญี่ปุ่นกันด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวน้อง เอ เอฟ ก็จะร่วมเดินแบบด้วยค่ะขอเรียนเชิญสื่อมวลชนอยู่กันต่อนะคะ เรามีอาหารเย็นเลี้ยงรับรองให้นะคะที่ห้องบุฟเฟ่ต์ด้านล่างนะคะในช่วงเย็นนะคะถ้าสื่อมวลชนท่านใดสะดวกขออนุญาตเรียนเชิญอยู่ต่อเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ดีใจมากครับที่ได้มาร่วมงาน S and Friends นะครับ Charity Fashion Show ครับผมซึ่งเป็นครั้งที่สาม ครับผมก็คือ รู้สึกว่างานนี้คือพวกเราเนี่ยจะได้มีส่วนร่วมในการร่วมกันทำบุญ คือทุกคนเนี่ยจะมาร่วมประมูลตัวของพวกเรานะครับ เพื่อคนที่ได้รางวัลประมูลสูงสุดเนี่ยจะได้มาร่วมเดินกับเรา แล้วก็มีการออกชุดจากคุณแม่กุ้งภูริต้าให้ด้วย ซึ่งจะจัดในวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้
เตรียมความแน่นขนาดไหนคะตอนนี้
ก็บอกเลยว่าแต่ละชุดนะคะเราเต็มเปี่ยมไปด้วยความสวยงามและความหล่อเหลานะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครนะคะได้มาร่วมเดินกับพวกเราแล้วก็ไม่ใช่แค่จะดีใจแค่เดินเดินกับศิลปินที่ชื่นชอบเท่านั้นนะคะแต่ว่าชุดพูลิต้าเป็นชุดที่หายากที่จะจะได้ใส่ในงานนี้ค่ะ
ใช่ อย่างของน้องโบนี่ ตรงอะไร
อ๋อพอดีเดี๋ยวมีมีงานต่อรายการพี่กุ้งเนี่ยค่ะเราจะเดินแบบต่อเลยเป็นทรงโบพอดีชื่อโบกลัวคนเขาไม่รู้อะค่ะว่าชื่อโบไม่ใช่มันเป็นคอนเซ็ปต์ของละคร
ไม่ลงมานะครับ
เป็นเป็นโบ
อ๋อโอเค
อ่าน้องครีมนะคะเตรียมอะไร
นี่นะยังยังไม่ทราบกันแต่แต่แต่รู้ว่าชุดเขาออกมาแบบเป็นการดีไซน์ที่แบบว่าเลิศแล้วก็เป็นอะไรที่อลังการมากแล้ว แล้วมันก็เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ นะก็อยากเชิญชวนมา
เตรียมอะไรไหมคะ
ครับผมก็ผมก็เนี่ยแหละอย่างที่บอกครับผมก็คือเตรียมฟิตหุ่นแล้วกันอ่าใช่อย่าลืมนะเพื่อแบบว่าหุ่นเนี่ยใส่เสื้อผ้าให้สวยๆ
อ่าโอ้พูดได้ดีมาก
อ่า
ครับผมก็เชิญชวนแล้วกันวันที่สิบนะครับผมสิบมกรานี้นะครับจะมีการประมูลเกิดขึ้นที่นี่เลยนะครับผมแล้วก็ส่วนงานเดินแบบเนี่ยจะเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบสามมกราคมครับ
ครับผม
น้องสุดท้ายเป็นไงบ้างครับ
อ๋อค่ะขอบคุณมากค่ะก็ งานนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเอ่อเข้าถึงแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสำหรับพวกเราที่เอ่อสำหรับแฟนคลับที่พิเศษ แล้วก็สนับสนุนงานนี้นะคะ ก็ได้ผลลัพธ์กลับไปด้วยกันอยู่ใกล้ชิดกับเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นผลดีค่ะที่น่าจะต้นขึ้นมา อ่ะว่าไง
โอ้ยผมเตรียมความสนุกไว้แน่นอนไม่ต้องห่วงครับเดินแบบครั้งนี้
ใช่แล้วครับ คือแบบเพื่อการกุศลมาร่วมทำบุญทำบุญกันแล้วก็มาเดินแฟชั่นกันนะครับ
ปีหน้าหน้าก็จะได้มีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีใครแต่งพิสดารเป็นหมีแพนด้า
ต้องรอ รอดูดู
เอ่อต้องรอดูแล้วกันครับคือเรื่องการแต่งตัวเนี่ยอาจจะคือเข้ากับทีมงานของแม่กุ้งใช่ไหมครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือว่ารักว่าคือแต่ละคนเนี่ย เอ เอฟ แน่นอนพวกเรามี character ที่ชัดเจนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเดินแบบปกติเนี่ยมันแบบเป็นอะไรที่แบบน่าเบื่อธรรมดาเกินไปเพราะฉะนั้นเราต้องมีการสร้างสีสันอยู่แล้วครับผม
ตอนนี้อาจจะตีลังกามาเลย
อ่าตัวตัวใหญ่ใช่ไหมครับ อย่างน้องคลีนี่คืออาจจะแบบ
ก็คือ
เต้นระบำมา
กระโดดทะลุเวทีออกมาหรือเปล่าครับ
เอาเป็นว่า
อาจจะใช้มือเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ลอยทะลุมูนหัวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่นครับผม
เอาเป็นว่าคือโชว์ของแม่กุ้งวิต้าเนี่ยจะมีอะไรพิเศษพิเศษทุกปีแน่นอนแล้วกันยังไงก็ติดตามดูแล้วกันว่าวันที่ยี่สิบสามมกราคมนี้นะครับพวกเราจะเดินกันแบบไหนแล้วก็จะมีชุดแปลกๆหรือเปล่าติดตามดูครับผม
ครับผม
ได้ค่ะว่าพี่แจ๊กกะลีนก็เดินด้วยใช่ไหม
ได้ครับผม
อ่
คะ
อ่า
า
นะดีเจ
ใช
สัมภาษณ์ตัว่เองเลยค่ะ
ค่ะ
สัมภาษณ์เลยครับผม
มาตัวเอง
มากเลยค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับ
เป็นไงบ้างครับพี่แจ๊กกะลีนรู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่แจ๊กกะลีน
ก็ต้องอารมณ์สู้
โอ้
แรงไหมคะ
เอาความเซ็กซี่นะครับ
วันนี้ คงสู้ไหวเพราะว่า ดูจาก
ยอมแพ้
สถานการณ์แล้วพวกหนูคงแพ้
โอ้ย ทำไมเห็นพี่ปิดตลอดเลยครับผม กลัวอะไรเงี้ยอ๋อ
ใจหาย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะอินเสิร์ตให้พี่หน่อยดิยืนสวยงามหน่อยดิ
ครับผม
มาแบบบ้านมาก จิ้มหมู ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่กับโบเข้ารอบเลยสิ เออนี่นะ มา
ค่ะก็สำหรับวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนี้นะคะก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับนะคะหรือว่าทุกคนที่ทราบข่าวของงานนี้นะคะ Eight and Friends นะคะ เพื่ออะไรนะคะ Charity Fashion Show นะคะก็เอ่ออยากให้มาร่วมงานกันเยอะๆนะคะเพราะว่างานนี้นะคะมีการประมูลนะคะทั้งศิลปินนะคะแล้วก็ได้เดินมีเอ่อผู้โชคดีนะคะได้เดินแบบร่วมกับศิลปินนะคะแล้วก็ยังได้มีเอ่อการร่วมทำบุญนะคะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิดาบทนะคะหรือว่า นักสื่อข่าวนะคะที่อาจจะแบบป่วยนะคะซึ่ง ในในโดยส่วนตัวแล้วนะคะทุกคนนะคะที่ได้มาเดินแบบงานนี้นะคะก็ถือว่าสื่อต่างๆนะคะก็มีส่วนช่วยเหลือมาตลอดนะคะเพราะว่า ถ้าเราไม่มีสื่อนะคะเราก็ไม่สามารถมายืนตรงนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นงานนี้เราก็เต็มที่มากๆก็อยากให้ทุกคนนะคะช่วยกันนะคะแล้วก็ร่วมกันนะคะมาร่วมกันกิจกรรมนี้นะคะเยอะๆนะคะเพราะว่าเงินรายได้นั้นก็ ด้วยก็ถือว่าเป็นการทำบุญในช่วงปีใหม่นะคะในช่วงข้ามปีแล้วกันนะคะก็ยังไง มาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ
มากนะครับขอบคุณครับ
เด็ก
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ